อัลลอฮุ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 
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สันติความเมตตาความจำเริญ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องมุสลิมที่รักการเรียนรู้ทุกท่าน ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในรายการโรงเรียนศรัทธาชน แห่งนี้นะครับด้วยกับวิชาจริยธรรมอิสลามหรือว่าอัคลาก ซึ่งเราก็ยังอยู่ในเรื่องของ การขอลูกโทษหรือการเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหะดีษที่ 4 ในวันนี้นะครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับในครั้งที่แล้วนั้นครับเราได้ กล่าวถึงแล้วก็เป็นการกล่าวถึงเรื่องราวที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่าง ถึงความปิติยินดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เห็นบ่าวคนหนึ่งของพระองค์นั้น ได้กลับมาสู่การเตาบะห์ตัว ได้กลับมาสู่หนทางที่ถูกต้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมือนกับชายคนหนึ่งที่ เดินทางแล้วก็อูฐของเขาได้หายไปจากนั้นอูฐของเขาก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งโดยกับเสบียงแล้วก็ น้ำที่อยู่บนหลังอูฐความหวัง ก็กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือในบทเรียนที่แล้วนะครับ ต่อเนื่องกันในบทเรียนในวันนี้นะครับพี่น้องที่รักทุกท่าน จะเห็นได้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเปิดโอกาสให้กับบ่าวของพระองค์นั้นได้ทำการเตาบะห์ตัว นะครับมีหะดีษหนึ่งจากท่านอบีมูซา อับดุลละห์ อิบนุกอยอัลอัชอะรีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า เป็นรายงานมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากอละ อินนัลลอฮะตะอาลายับซุตุยะดะฮูบิลไลลิ ลิยะตูบะ มุซิยันนะฮาริวะยับซุตุยะดะฮูบินนะฮาร์ ลิยะตูบะมะซีอุลไลลิฮัตตาตัดลุอุชชัมส์ มิลมัฆฟิรบิฮา เป็นหะดีษของ ท่านอิหม่ามมุสลิมได้บันทึกไว้นะครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ท่านอบีมูซาอับดุลละห์ อิบนุกอยอัลอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่ง กล่าวว่า แท้จริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ในเวลากลางคืน เพื่อที่จะรับการเตาบะห์ตัวของบ่าวของพระองค์ในเวลากลางวัน ครับในการทำความผิดและทรงยื่นพระหัตถ์ของท่านในเวลาพระองค์นั้นในเวลากลางวัน เพื่อที่จะรับการเตาบะห์ตัว จากบ่าวของพระองค์ ที่กระทำความผิดในเวลากลางคืน จนกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ในหะดีษนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง รับการขออภัยโทษจากบ่าวของพระองค์ ทั้งในเวลากลางวัน และก็ในเวลากลางคืน จนกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เป็นสัญญาณใหญ่อย่างหนึ่งของวันกิยามะห์ และพี่น้องรู้ไหมว่าวันกิยามะห์เกิดวันไหน ผมและ ก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่รู้ นะครับ ตรงนี้เองเนี่ย ตั้งแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างโลกได้ให้มี มนุษย์คนแรกนบีอาดัมจนถึงทุกวันนี้นะครับ วันกิยามะห์นั้นมีวันเดียวแล้วก็เกิดวันเดียว แล้วก็ยังไม่ถึงอินชาอัลลอฮ์วันนี้พรุ่งนี้เราก็ไม่แน่แต่ว่า สัญญาณใหญ่นั้นมีอยู่มากมายและสัญญาณหนึ่งก็คือการที่ดวงอาทิตย์ จะขึ้นทางทิศตะวันตกซึ่งทางทิศตะวันตกมันมีไว้ตก ดวงอาทิตย์มีไว้ตกไม่ใช่มีไว้ขึ้น นั่นก็หมายถึง การเริ่มความสับสนของระบบที่อัลลอฮ์ได้ให้มา นั่นก็หมายความว่า เป็นวันสุดท้ายที่อัลลอฮ์จะปิดประตูเตาบะห์ตัวของมนุษย์ ปิดทุกอย่างของ โลกดุนยาแห่งนี้ปิดกิจการนะครับเหมือนกับร้านค้าปิดกิจการ นะครับงดการติดต่องดการบันทึกความชั่วความดีเป็นวันที่เราจะต้อง ยอมรับในสิ่งที่เราก็ได้กระทำไว้นั่นก็คือวันกิยามะห์ ท่านอิหม่ามกุรตูบีนะครับได้กล่าวว่าหะดีษนี้คล้ายกับหะดีษที่ผ่านมาก็คือการ วาดภาพให้เห็นถึง นะครับความสวยงามที่เกี่ยวกับความพร้อมที่จะ รับการตะบะห์ตัวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกเวลา นะครับ ในทุกเวลาการรับตะบะห์ตัวการขอลุกโทษ นะครับจากทุกคนที่เป็นบ่าวของพระองค์รับการกลับตัวของบ่าวของพระองค์ทุกขณะ พระองค์ทรงได้ยินการอภัยโทษ รู้ถึง การขอลุกโทษของทุกๆคนที่เป็นบ่าวของพระองค์และทุกๆสถานที่ด้วย พี่น้องที่รักทุกท่าน ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอัลลอฮ์นั้น ท่านนบีชี้เห็นถึงว่าพระองค์นั้นได้ทรงยื่นมือ นั่นก็คือโอกาสที่พระองค์จะรับ นะยื่นมือ พี่น้องลองนึกถึงระยะเวลายื่นมือในเวลากลางวันเพื่อรับ อภัยโทษต่อบ่าวของพระองค์ในเวลากลางคืน ทิ้งเวลา ให้ยาวแต่พระองค์ยังทรงรับนั่นก็คือการที่ พระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่อภัยโทษ ยื่นมือในเวลากลางวัน รับในเวลากลางคืนยื่นมือในเวลากลางคืนเพื่อรับอภัยโทษของบ่าวที่ ภักดีบ่าวที่กลับตัวของพระองค์ในเวลากลางคืนนั้นพี่น้องครับจะเห็นได้ว่าอัลลอฮ์ทรงให้โอกาสกับเรา อย่างมากมายท่านนบีชี้หรือว่าเล่าหรือว่าบรรยาย ความยิ่งใหญ่ความเมตตาของอัลลอฮ์ด้วยกับภาพเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นการจูงใจให้เรานั้นได้ กลับมานะครับมาหาฉะนั้นพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์เราได้มีการเรียนรู้ตรงนี้ ใน โรงเรียนศรัทธาชนแห่งนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะต้อง นะครับรู้ว่าอัลลอฮ์ทรงรับกับเราเป็นความหวังของเรา อะไรที่มันผ่านมาในอดีต พี่น้องก็เตาบ้าตัวแล้วก็กลับมาสู่พระองค์ พี่น้องสามารถที่จะไปบอกกล่าวกับคนอื่นได้ ถึงภาพเหล่านี้ นะครับเพื่อชักจูง ชักชวน ให้ คนเรานะครับพี่น้องของเรามุสลิมเรากลับมาสู่แนวทางของอัลลอฮ์เป็นการดะวะห์เป็นการนะซีฮะห์ ให้กับเขากลับมาสู่ แนวทางของอัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่เราอย่างยิ่งนะครับโดยกับการเอา สิ่งเหล่านี้ที่ ได้เรียนได้รู้ไปนะครับเพื่อชักจูง นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของเราด้วยฉะนั้น พี่น้องที่รักทุกท่านครับเมื่อมนุษย์เนี่ยเพิกเฉยต่อการ ขอลูกโทษต่ออัลลอฮ์ละเลยความโอกาสที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ ซึ่งเป็นความปลอดภัยของเขาในวันกิยามะห์ เป็นความปลอดภัยที่ เป็นความโปรดปรานอันกว้างใหญ่ไพศาลของพระองค์อัลลอฮ์ นะครับถ้าเขาไม่ได้สำนึกผิดอันตรายความปลอดภัยของเขาก็จะไม่มีซึ่งเขาจะประสบในวันกิยามะห์ แต่นั้นก็ตามอัลลอฮ์ให้โอกาสอย่างยาวนาน ที่เราจะใช้โอกาสตรงนี้นะครับได้ ทบทวนตัวเองแล้วก็ ตัวเราได้กลับมาสู่แนวทางที่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นผู้ที่ไม่เตาบ้าตัวเนี่ยนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าเขานั้นได้หิวกระหาย น้ำอย่างรุนแรง แต่เมื่อ นะครับ มีน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่ข้างหน้าเขา เขากลับเมินเฉย ไม่มากินน้ำแล้วก็หันหลังให้ นั่นก็หมายว่าความหิวกระหายก็ต้องประสบกับเขาต่อไป เขาไม่มีโอกาสได้รับ ความสดชื่นจากน้ำบริสุทธิ์เหล่านั้นฉะนั้นโอกาสอยู่ข้างหน้าแล้วพี่น้องตรงนี้ชี้เห็นโอกาสที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็คือโอกาสที่เราจะกลับมาหาอัลลอฮ์ อยู่ตรงหน้าเราแล้วแต่เราก็กลับที่จะไม่รับโอกาสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ถือว่าเป็นคนที่ เรียกว่าปล่อยโอกาสที่ หลุดลอยไปเสมือนกับน้ำบริสุทธิ์ที่เขาไม่ได้ดื่มในตอนที่เขาหิวเขากลับเมินเฉย นะครับฉะนั้น ประตูแห่งความเมตตาที่รอเขาอยู่เนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่รับความปลอดภัยในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ให้เขา แต่เขากลับเลือกเดินในหนทางที่หายนะ นะครับ แล้วก็เมื่อเครื่องหมายของวันกิยามะห์มาถึง นะครับนั่นก็คือในหะดีษบ่งบอกถึง ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกเนี่ยนะครับ ก็เป็นสัญญาณปรากฏชัด แล้วก็ชัดแจ้งแล้วว่าการนั่นก็คือการปิดประตูเตาบะห์ การขอลูกโทษนั้นก็ไม่ใช่สำหรับผู้ประกอบความชั่ว จนกระทั่งเขา ความตายได้มาสู่คนหนึ่ง แล้วเขาก็กล่าวว่าฉันขอกลับตัวสู่พระองค์ ไม่ใช่สำหรับบรรดาผู้ที่ตายไปแล้วอยู่ในสภาพปฏิเสธฉะนั้น เมื่อเรามีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ เราก็ต้องใช้โอกาสตรงนี้ ไม่ใช่รอถึงวาระสุดท้าย แล้วค่อย ใช้โอกาสนั้นซึ่งมันก็สายไปแล้วนะครับก็คงจะต้องไม่รอกันสำหรับโอกาสตรงนี้ นะครับฉะนั้น และที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้อง กลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยกับการที่เรามีสภาพ การเป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์ไม่ใช่มีสภาพที่เป็น ผู้ปฏิเสธพระองค์ พวกเขาเหล่านี้แหละครับ เราอัลลอฮ์จะได้เตรียมการทรมานอันเจ็บปวดที่สุดสำหรับผู้ที่ไม่สำนึกผิด หลังจากที่เขาตายไปแล้ว พี่น้องที่รักทุกท่านครับอันนี้คือคำอธิบายจากหะดีษเหล่านี้นะครับ สำหรับสิ่งที่เราได้รับการเรียนรู้จากหะดีษนี้ก็คือ ประการที่หนึ่งนะครับ ประตูแห่งการขอลูกโทษ ของอัลลอฮ์ได้ถูกเปิดขึ้นตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนตราบใดยังไม่ถึงวันกิยามะห์ อันนี้ชัดเจนในหะดีษนี้ ประการที่สอง เมื่อสัญญาณวันกิยามะห์หรือความตายได้ปรากฏหรือว่าชัดเจนขึ้นหรือคนหนึ่งคนใดตาย ก็ไม่มีช่องทางสำหรับการขอลูกโทษขออภัยโทษการเตาบะห์อีกแล้ว ก็คงไม่ต้องรอให้ตายก่อนหรือไม่ต้องรอให้ถึงวาระสุดท้ายของวันกิยามะห์ ประการที่สาม ความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวของพระองค์นั้น และความปราณีของพระองค์ที่ทรงมีแก่เขาเหล่านั้นนะครับ แต่เขาเหล่านั้นไม่รู้ถึงสิ่งดังกล่าวหรือไม่ตระหนักถึงสิ่งดังกล่าว นะครับจำเป็นที่พวกเขา อันได้แก่การภักดี การรีบเร่งขอลูกโทษของอัลลอฮ์นั้นพวกเขาไม่ได้ให้ความสนใจไม่ได้ให้ความสำคัญ นะครับแสดงถึงการที่ไม่ มอบหมายคุณลักษณะเหล่านี้ กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็เป็นการศรัทธาที่บกพร่อง เป็นการศรัทธาที่ไม่ถูกต้องเพราะลักษณะของอัลลอฮ์คือคนพูดเป็นผู้ที่เมตตา เป็นผู้ที่ปราณีเป็นผู้ที่อภัยโทษ กับบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทุกท่านประการที่4นะครับ ยืนยันถึงการที่อัลลอฮ์ทรง มีมือสองข้างเป็นมือที่เหมาะสมกับ พระองค์เนี่ยไม่เหมือนกับมือมนุษย์ที่ เป็นมือที่จับต้องได้นะครับในเรื่องนี้อัลกุรอานได้ยืนยันไว้ ดังนั้นห้ามเราเนี่ยนะครับจะไปเปรียบนะครับหรือว่า กับมือของอัลลอฮ์เหมือนกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าให้เราได้ศรัทธาว่าพระองค์ได้ยื่นมือมาเป็น ลักษณะเฉพาะของพระองค์ นั้นเรามีหน้าที่ที่จะ รับสิ่งที่พระองค์ให้โอกาสนะครับเป็นการยอมรับในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยเพราะฉะนั้น คนที่ไม่เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ก็ไม่เห็นโอกาสที่อัลลอฮ์ให้ ฉะนั้นไม่เห็นโอกาสที่อัลลอฮ์ให้ บางครั้งเราอาจจะถูกอัลลอฮ์นั้นทรงปิดหัวใจ ไปเพื่อที่จะ ไม่ได้รับความเมตตาเหล่านี้เลย นั้นพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ฉะนั้น หะดีษนี้ท่านรอซูลได้บอกถึง เรื่องราว ที่เป็นภาพให้เราได้เห็นชัดถึงความสำคัญ ของการรับเตาบะห์ตัว ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราอย่าละเลย กับสิ่งตรงนี้นะครับทบทวนตัวเองอยู่เสมอ นะครับฉะนั้น จาก3สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในเรื่องนี้แล้วก็คงจะอยู่อีกสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะ ให้เรานั้นได้มีความ ลึกซึ้งกับคำว่าเตาบะห์ เพื่อที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักทุกท่านครับ มีอีกหะดีษหนึ่งนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรับเตาบะห์ตัวกับเราก็คือว่า เป็นหะดีษจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าวกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันตาบะกับลอันตัฎลุอุชชัมซุมิลมัฆฟิริฮามิลมัฆฟิรบิฮาตาบัลลอฮุอะลัยฮิ ท่านอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ถ้าผู้ใดสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ ก่อนดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกอัลลอฮ์ก็จะทรงรับการสำนึกผิดของเขา ก็เป็นหะดีษที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ ฉะนั้น นะครับเป็นหะดีษที่ทรงย้ำถึงการ ให้โอกาส โดยการยก สิ่งที่เราเห็นได้ปรากฏชัดเจนว่า ให้เราดูในวันหนึ่ง ทุกวันเลยดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกเป็นประจำเป็นหะดีษที่บ่งถึงความใกล้ตัวที่เรามีอยู่ ความเห็น ในปัจจุบันทุกๆวัน ไอ้ทุกๆวันเนี่ยครับถ้าเรา มีการพลั้งเผลอไป บางครั้งเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาปกติมันน่าจะเกิดอย่างนี้ทุกวันทุกวันเช้ามา ดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตก แต่ให้เราได้สังเกต ให้เราได้สำนึก ถึงสิ่งที่เราเห็น เราจะได้ย้ำเตือนถ้าเราเรียนรู้หะดีษนี้ไปแล้ว เราจะได้ย้ำเตือนว่านี่ดวงอาทิตย์ที่มันขึ้นเนี่ย อินชาอัลลอฮ์ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ถ้ามันตกไปปุ๊บเนี่ย มันอาจจะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ทิศตะวันออกแล้วอาจจะขึ้นทางทิศตะวันตก เป็นการย้ำเตือนครับพี่น้อง เพื่อให้เราได้สำทับตัวเองและสำนึก ในเรื่องของ การที่จะทำให้ตัวเรานั้นได้ อยู่ในสถานะบ่าวที่ภักดี ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้เราได้เห็นปรากฏการณ์ที่อัลลอฮฺทรงให้ เผื่อว่าเราจะได้ไม่พลั้งเผลอเพราะว่าธรรมชาติที่อัลลอฮฺสร้างมาเนี่ยนะครับ ตราบใดที่จักรวาลยังโคจรอยู่ในสภาพระบบของมันสภาพต่างๆก็อยู่ในตามธรรมชาติชีวิตก็คงดำเนินอยู่ต่อไป นะครับเพราะฉะนั้น ก็คงอย่าละเลย กับสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นการบ่งบอกถึงโอกาส ที่อัลลอฮ์จะให้กับเราอย่างเช่นวันนี้เนี่ยนะครับ ดวงอาทิตย์อาจจะขึ้นมาแล้ว ไม่กี่ชั่วโมง แต่เรารู้ไหมว่าถ้าตกไปแล้วจะขึ้นหรือเปล่าอีกข้างหนึ่ง นะครับ ฉะนั้น นะครับจะเห็นได้ว่าแบบอย่างของท่านรอซูลเนี่ย70 ถึง 100 ครั้ง นะครับ เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับมาดูรายการตรงนี้นะครับพี่น้องก็สามารถที่จะกล่าว ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ กล่าวซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงพระองค์ในทุกๆวินาทีทุกๆนาที นะครับเราจะได้เป็น จะสังเกตว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเรา ในการ รู้สึกว่าเราใกล้ชิดอัลลอฮ์มาก รู้สึกว่าเรานั้นอยู่ในแนวทางของพระองค์รู้สึกว่าอัลลอฮ์นั้นทรงใกล้ชิดกับเรา นะครับเพราะว่า เราเนี่ยใกล้ชิดอัลลอฮ์คืบหนึ่งอัลลอฮ์ก็จะใกล้ชิดเข้ามา มากกว่าคืบก็คือศอกหนึ่ง ครับยิ่งอัลลอฮ์ใกล้ชิดเรามากกว่าที่เราใกล้ชิดพระองค์ ฉะนั้นก็เป็นความ เมตตาอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้อง แสวงหาตรงนี้นะครับเพราะว่ามุสลิมเนี่ยจะต้อง เป็นผู้ต้องแสวงหาความโปรดปราน ก็คือสิ่งที่ทำอะไรแล้วให้อัลลอฮ์ได้ทรงพอพระทัยมากที่สุด โดยดูจาก คำสั่งของพระองค์โดยดูจากแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นเราจะได้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์จากบาป ครับแต่อาจมีการพลั้งเผลอเราก็จะต้อง ขอ ลูกโทษแล้วก็เตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่ ยืนยัน การเป็นบ่าวที่ภักดีต่อพระองค์ต่อไปพี่น้องที่รักทุกท่านเพราะฉะนั้น ตรงนี้เองนะครับ พี่น้องถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้มาเรียนรู้กันนะครับในตรงนี้เพื่อที่จะ รับรู้ นะครับในสิ่งที่เราอาจจะรู้มาแล้วก็มีการทบทวนกัน แต่ใครยังไม่รู้อัลฮัมดุลิลละห์ เราได้มีการรู้ตรงนี้นะครับเพราะว่าหลายคน นะครับได้ใช้โอกาสเสียไปในช่วงชีวิตใดชีวิตหนึ่งของเราก็ตามนะครับแต่วันนี้เนี่ย เราได้ กลับตัว กลับใจมาสู่แนวทางของอัลลอฮ์ มาสู่แนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่อัลลอฮ์ทรงให้กับเรา แล้วก็นับว่าเป็นความดีที่พระองค์นั้นทรงห่วงเราด้วยกับคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความสอนของอิสลาม ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นห่วง เราทุกคนนะครับอยากจะให้ยึดถือแนวทางตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางของการปฏิบัติตัวต่อไป วัลลอฮุวะลียุตตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮุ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